กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style สไตล์มันๆของคนวัย teen ค่ะ เพื่อนๆคะศิลปะไม่ว่าจะเป็นสาขาใดหรือว่าแขนงใดนะคะก็ย่อมมีความสำคัญแล้วก็มีคุณค่าอยู่ในตัวทั้งสิ้นค่ะ เพราะสิ่งเหล่านี้นะคะล้วนออกมาจากจิตวิญญาณของผู้ถ่ายทอดที่ได้ชื่อว่าศิลปินค่ะ และวันนี้ค่ะโบลิ่งจะพาเพื่อนๆไปสร้างผลงานศิลปะจากวัสดุที่ธรรมชาติทิ้ง ให้กลายเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็แปลกตานะคะ ที่สำคัญค่ะสิ่งของเหล่านี้นะคะยังสามารถสร้างรายได้ให้กับเจ้าของผลงานได้เป็นอย่างดีด้วย ถ้าพร้อมแล้วอย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวตามโบลิ่งไปเที่ยวที่สมุทรสงครามกันเลยที่บ้านกะลาบะเลงไปเลยค่ะ
ช่วง Teen Style.
ว่าแล้วเราก็ออกเดินทางไปยังจุดหมายที่อำเภอบางคนทีจังหวัดสมุทรสงครามที่นี่บ้านกะลาบรรเลง
มาถึงแล้วค่ะที่บ้านกะลาบะเลงนะคะสถานที่ที่รวบรวมผลงานศิลปะที่สร้างสรรค์จากกะลาค่ะโบลิ่งว่าอย่ารอช้ากันดีกว่าเพราะว่าตอนนี้โบลิ่งอยากรู้แล้วค่ะว่าเขาทำกันยังไงและสร้างสรรค์กันยังไง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราลุยขึ้นไปด้านบนกันเลยไปเลยค่ะ ค่ะและเจ้าของผลงานสร้างสรรค์ที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นะคะ ตอนนี้ก็ยืนอยู่ข้างๆโบลิ่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่บรรเลง
ครับ สวัสดีครับ คุณโบลิ่งครับ
ทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้นี่คือเป็นผลงานของพี่บรรเลงทั้งหมดเลยหรือเปล่า
ครับ ทั้งหมดเลยครับ เพราะที่นี่จะทำเองทั้งหมดไม่ได้เอางานที่อื่นมาขาย
โอ้โห
แล้วก็จะไม่ก๊อปปี้งานของใคร
นี่ดูงานแต่ละชิ้นแล้วค่อนข้างต้องใช้ฝีมือและความละเอียดด้วยทำเองทั้งหมดอย่างนี้นี่ใช้เวลาเก็บนานไหมคะกว่าจะได้เยอะขนาดนี้
ก็งานที่นี่ก็จะเป็นงานมือฮะ บางชิ้น บางชิ้นเนี่ยมันเป็นงานที่ต้องใช้ความคิดนาน แต่บางชิ้นก็ผลิตนาน
ค่ะ
ชิ้นที่คิดนานอาจทำใช้เวลาน้อย
ค่ะ
บางงานคิดใช้เวลาน้อยแต่ทำนาน มันก็จะมีหลายรูปแบบ
เอ๊ะ งานแต่ละชิ้นจะผลิตออกมาอย่างหลากหลายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการใช้งานก็หลากหลายด้วยเพราะโบลิ่งมองเห็นนะคะบางชิ้นนี่จะเป็นโคมไฟเป็นที่ใส่ของอันนี้คือจะเป็นงานที่นำไปใช้เป็นเครื่องใช้ได้ด้วยอีกบางประเภทก็จะเป็นเหมือนกับงานต้องบอกว่างานศิลปะงานโชว์มากกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คืองานที่นี่ที่นี่จะทำงานสามรูปแบบเป็นงานศิลปะเชิงปรัชญา
ค่ะ อืม
งานตกแต่ง แล้วก็งานใช้สอยสามรูปแบบ
อืมงานศิลปะเชิงปรัชญานี่โบลิ่งแอบเห็นข้างหลังพี่บรรเลง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แอบเห็นอยู่อันนี้ถ้าให้เดาโบลิ่งเดาออก
อ่าเดาสิครับ
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก
ปลาใหญ่กินปลาเล็ก มันหมายถึงผู้ที่มีอำนาจมีพลังเหนือคนอื่นแล้วเอาเปรียบคนอื่น
ค่ะ
แต่เป้าหมายในการทำงานของเราเนี่ย เรามุ่งเน้นถึงเขาเรียกอะไรธรรมะ คือธรรมชาติของโลกใบนี้หรือห่วงโซ่อาหาร
ค่ะ ค่ะแต่ว่านี่เป็นแค่ผลงานชิ้นหนึ่งที่เรานำเสนอไปเท่านั้นนะความจริงเมื่อกี้เดินชมแล้วยังมีอีกหลายชิ้นเลยอย่างชิ้นที่อยู่ข้างๆโบลิ่งตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันเดี๋ยวขออนุญาต
ที่ของโคมไฟชิ้นนี้มันชื่อว่า หลงแสงไฟ คำว่าหลงแสงไฟ กับแมงเม่าบินเข้ากองไฟก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันนะฮะ
ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้วโบลิ่งก็อยากจะลองสร้างผลงานจากกะลามะพร้าวดูบ้างแล้วละค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราลงมือไปทำกันเลยดีไหมข้างล่างสะดวกกว่าไหมคะ
ดีครับใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยค่ะ
เดี๋ยวลงไปที่ทำงานเลยครับ ลองดูหูตัวเองก่อนครับมันอยู่ท่าไหน
ต้อง ถูกต้อง
ตำแหน่งก็จะหน้าประมาณเนี้ย
ค่ะ
นะเพราะใบหูกับคิ้วอ่ะ จะอยู่ประมาณเนี้ย
ค่ะ
ในธรรมชาติอันนี้คือผงกะลา
ค่ะ
เป็นการเพิ่มโครงสร้างให้กับกาว ต้องใช้ผงใส่เข้าไปก่อน เพราะมันไปผสมกับกาวแล้วเอาไปติดทีหลังไม่ได้
นี่ล่ะค่ะผลงานฝีมือโบลิ่งนะคะ วงเล็บประกอบ <laughs> จากชิ้นส่วนที่พี่บรรเลงได้ทำเอาไว้นะคะ จริงๆแล้วแสดงว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ส่วนไหนของประเทศนี้นะคะไม่ว่าจะอยู่ที่จังหวัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเรารู้จักกระบวนการเรียนรู้นี้เราก็จะสามารถเพิ่ม มูลค่าแล้วก็สร้างประโยชน์กับทรัพยากรต่างๆ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไป เดินดูสวนสักหน่อยดีไหมคะเพราะเห็นบอกว่ามีมะพร้าวหลายชนิดด้วย
ครับ ครับผม
ไปกันเลยค่ะ
มาเชิญเลยครับ
นี่ฮึบนะคะ ที่อำเภอบางคนทีนะคะจังหวัดสมุทรสงครามก็ต้องบอกว่าระหว่างทางนี้ต้นมะพร้าวเยอะมาก
ครับ
และนี่ค่ะด้านหลังของโบลิ่งก็เป็นสวนมะพร้าวแล้วค่ะค่ะและนี่แหละค่ะก็คือแหล่งขุมทรัพย์นะคะที่ต้องบอกว่านำมาสร้างเป็นสันแล้วก็ต้องบอกว่ากลายเป็นขุมทรัพย์ยิ่งกว่าเดิมอ่า
ที่จริงๆมันเป็นการนำเอาวัสดุ
ค่ะ
มาบวกกับภูมิปัญญา
ค่ะใช่แล้วค่ะและสุดท้ายนี้นะคะพี่บรรเลงอยากจะให้คนที่ต้องบอกว่ามาเที่ยวชมที่บ้านกะลาบรรเลงเนี่ยมาเรียนรู้มาศึกษาแนวคิดต่างๆได้อะไรกลับไปบ้างคะ
อย่ามาเพื่อให้ได้กะลากลับไป
ค่ะ
อยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วได้ปัญญากลับไปพร้อมทั้งกะลาด้วย
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่บรรเลงแล้วก็บ้านกะลาบรรเลงมากๆที่ทำให้พวกเราได้แง่คิดดีๆกลับไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนตอนนี้ก็ถึงเวลาของการไปตอบคำถามกับนักเขียนในดวงใจแล้วค่ะในช่วงของ Book at Heart
ช่วง Book at Heart Book at Heart วันนี้น้องปาล์มอ่านหนังสือเรื่องเล่นทหารของอัสดาอาทรพไทยเลยมีคำถามสงสัยอยากจะถามว่า
ค่ะอยากจะถามว่าพี่อัษฎามีความประทับใจอะไรในทหารเหรอคะ
อ๋อผมเลือกเรียนโรงเรียนทหารเพราะว่า เบื้องต้นเลยเนี่ยผมได้โบรชัวร์มาแล้วผมชอบชุดเขาครับชุดเขาสวยดีก็เห็นรุ่นพี่ที่เป็นคนไทยใส่แล้วก็คิดว่ามันเท่ดีก็เลย เรียนซะหน่อยดีกว่า